ข้อเสียของไมโครอินเวอร์เตอร์ที่บำรุงรักษายาก ร้อนจริงเพราะว่าแผงนะครับ ความร้อนใต้แผงสะสมในเมืองไทยเวลาร้อนจัดๆเนี่ยเอาเรื่องนะครับไมโครอินเวอร์เตอร์เนี่ยจะติดตั้งไว้ใต้แผง ไม่ควรติดตั้งไว้ข้างนอกอย่างยิ่งนะครับ มันจะกลายเป็นว่ามัน drop ถามว่าอันตรายไหมอันตราย ผมไม่เคยบอกว่ามันปลอดภัย 100% เลยครับ อันนี้ดูดตายครับ แพง อันนี้เป็นข้อเสียจริง ๆ มันแพงกว่าธรรมดาเพราะอะไร วันนี้เราอยู่กันที่งาน Intersolar นะครับ จะรวบรวมทุกอย่างเทคโนโลยี เขาจะ launch อะไรใหม่ๆที่นี่ เป็นงานโซล่าที่ใหญ่ที่สุดในโลก แล้ววันนี้เรามาอยู่ที่บูธฮอยไมซึ่งบูธฮอยไมเป็นไมโครอินเวอร์เตอร์อันดับ 2 ของโลกที่เราเคยไปลุยดูโรงงานกันมาแล้ว ทีนี้เรามาอยู่ที่บูธกันทั้งทีเราเลยอยากแก้ข้อที่คนยังสงสัยเกี่ยวกับไมโครอินเวอร์เตอร์อยู่ วันนี้เรามาพูดถึงข้อเสียของไมโครอินเวอร์เตอร์ของทุกยี่ห้อเลยครับว่าจะเป็นยังไงบ้าง อย่างแรกเลยครับ เป็นเรื่องของการ MA ที่คนเป็นกังวลกันเยอะมากในการบำรุงรักษาครับ เพราะเนื่องจากอะไรทุกยี่ห้อเลยครับไมโครอินเวอร์เตอร์เนี่ยจะติดตั้งไว้ใต้แผง ไม่ควรติดตั้งไว้ข้างนอกอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่ามันเป็น DC ที่ต่ำมากโวลต์ต่ำมาก ถ้ายิ่งห่างไปเนี่ยครับ มันจะกลายเป็นว่ามัน drop เขาดีไซน์มาไว้ใต้แผงแล้วครับ ถามว่าจริงไหมที่บำรุงรักษายาก อันนี้ต้องแยกก่อนครับ ถ้าเป็นลูกค้าที่ใช้งานเองเนี่ย อันนี้ไม่ต้องห่วงเลยครับ เพราะว่าเราประกัน 12 ปี หลังจากประกันค่าแรงค่าอะไรแล้วเนี่ย ปีที่ 3 ปีที่ 4 หรือแม้กระทั่งปีที่ 7 นะครับ คืออาจจะเสียค่าแรงนิดๆหน่อยๆหลักพัน 2,000 3,000 ซึ่งมันน้อยมากเมื่อเทียบกับระบบโซล่าทั้งหมดนะครับ ของฮอยไมนะครับ คือเขากล้าประกัน 12 ปีอะตอนนี้ผมอะติดตั้งมามากกว่า 400 ไซต์ในประเทศไทย ผมเจอ 2 ไมโครครับ ที่มันเสียก็เปลี่ยนตัวใหม่ให้ลูกค้าทันทีเลย สบายหายห่วงได้เลยครับ ข้อเข้าใจผิดข้อต่อมานะครับ คือทั้งผมหรือแม้กระทั่งคนอื่น และไมโครอินเวอร์เตอร์ของยี่ห้ออื่นก็ตาม ก็บอกกันซึ่งมันเป็นเรื่องจริงครับ ว่ามันโวลต์ต่ำไม่ว่าท่านจะติด 5 แผง 10 แผง 500 แผง 5,000 แผง โวลต์จะอยู่เท่าโวลต์แผงเท่านั้นนะครับ ก็ยังมีคนมาบอกอีกว่า แล้วไฟที่ออกเนี่ยมันแปลงกระแสไฟข้างบนถูกไหมครับ ใช่ถูกต้อง ซึ่งพอมันแปลงกระแสไฟข้างบนเนี่ยครับ มันก็คือเท่ากับไฟบ้าน 220 230 พวกนี้ หรือ 3 เฟสก็คือ 380 ถามว่าอันตรายไหมอันตราย ผมไม่เคยบอกว่ามันปลอดภัย 100% เลยครับ อันนี้ดูดตายครับ แต่มันเป็นความอันตรายที่เราคุ้นชิน ที่คุณกล้าให้เด็กอะไปเสียบปลั๊กพัดลมให้ ทั้งที่ปลายสายเนี่ย 240 นะ ดูดตายนะ แต่คุณรู้ครับว่าจะจัดการกับมันยังไง ต่างกันกับไฟ DC 500 โวลต์ 1,000 โวลต์ ถามว่าคนที่รู้จริงอ่ะอันตรายไหม มันมีวิธีการจัดการได้ครับ แต่ว่าถ้าคนที่ไม่คุ้นชินเนี่ยแค่มัน spark อ่ะเหมือนเวลาที่ไฟ AC อะครับเสียบปุ๊บแล้วแปะใช่ไหมแปะตรงนี้แล้วจบ แต่ถ้า DC เนี่ยมันจะ spark ติดไฟได้ แล้วก็ความอันตรายของมันคือ ถ้ามีปัญหาเอาดับเพลิงขึ้นไปฉีด อันนี้อาจจะย้อนเข้าตัวได้ เขาเลยออกมาตรการ Rapid Shutdown มาให้ ติดตั้ง Rapid Shutdown ก่อนนะครับไอเรื่องความอันตรายตรงเนี้ยทั่วโลกเขาให้ความยอมรับ แล้วจากการที่ผมได้มางาน Intersolar งานนี้นะครับ จะบอกว่าไมโครอินเวอร์เตอร์เยอะมากผลิตไมโครอินเวอร์เตอร์มาเยอะขึ้นเรื่อยๆ เพราะมันชัดเจนแล้วครับว่ามันมีความปลอดภัยสบาย แต่นำมาสู่ข้อต่อไปครับ ที่เป็นข้อเสียของไมโครอินเวอร์เตอร์แพงใช่ครับ อันนี้เป็นข้อเสียจริง ๆ มันแพงกว่าธรรมดาเพราะอะไร มันต่อ 4 ต่อ 1 ไปเรื่อยๆอะครับ อันนี้เป็นเหตุผลว่าทำไมบริษัทห้างร้านใหญ่ๆเนี่ยยังไม่ได้ใช้ไมโครอินเวอร์เตอร์ คือถ้าตามบ้านนะครับ ต่างกัน 10%อย่าง 200,000เนี่ยห่างกันหมื่น20,000เนี่ยโอเคกัน แต่กลายเป็นว่าถ้าระบบ 10 ล้าน 20 ล้าน ต่างกันล้าน 2 ล้าน 3 ล้านแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าเฮ้ยตรงเนี้ยจัดซื้อไม่ผ่าน แต่ถามว่ามีหรือยังมีแล้วไม่น้อยครับ พวกบริษัทห้างร้านโรงงานที่ใช้ไมโครอินเวอร์เตอร์อย่างเต็มระบบ 100K 200K 500K ไม่นับต่างประเทศด้วยครับ ต่างประเทศเนี่ยเป็น make เป็นโซลาร์ฟาร์มก็หันมาใช้ไมโครอินเวอร์เตอร์แล้วครับ เพราะค่าบำรุงรักษาหลังจากปีที่ 3 ปีที่ 4 ที่บริษัทหมดไปเนี่ยกลายเป็นพวกเนี้ยถูกกว่าเยอะมากพอถูกกว่าเยอะมากเนี่ยเขาคิดถึงระยะยาวความปลอดภัยสายไฟไม่ต้องเปลี่ยนบ่อย ความอันตรายน้อยลงนี่ครับไมโครอินเวอร์เตอร์ถึงได้รับความนิยมเทรนด์มาแน่นอนครับผม มาที่ข้อสุดท้ายนะครับ ในเรื่องความร้อนร้อนจริงเพราะว่าแผงนะครับ ความร้อนใต้แผงสะสมในเมืองไทยเวลาร้อนจัดๆเนี่ยเอาเรื่องนะครับ 60 องศา 70 องศา 80 องศาเห็นมาแล้ว ซึ่งตรงนี้แต่ละยี่ห้อก็จะมีวิธีบริหารจัดการความร้อนไม่เหมือนกัน ถ้าอย่างของคอยไมเนี่ยเขาจะมี temp control ครับ temp sensor เนี่ยบอกเลยว่าเท่าไหร่เราสามารถดูได้เลยนะ ความร้อนไม่ต้องถึงก็ดูได้ แต่ถ้าถึง 85 ปุ๊บเนี่ยเขา detect ปุ๊บเขาตัดการผลิตเลย 15 นาทีให้มัน cool down คือความร้อนอันเนี้ยมัน 1 คือความร้อนใต้แผง 2 ความร้อนจากการผลิต เพราะฉะนั้นถ้าตัดไปแป๊บเดียว 15 นาที จบ cycle ขึ้นมาใหม่แล้วทำงานได้ปกติ ร้อนก็มีคนบอกว่าไม่ทน เขาประกัน 12 ปีก็แล้ว เอาเป็นว่าตอนนี้ครับ 10 ปีที่แล้วไมโครอินเวอร์เตอร์ของคอยไมที่ติดตั้งที่เม็กซิโก ความร้อนไม่ต่างจากประเทศไทยเลยครับ ตอนนี้ก็ยัง operate อยู่ใช้งานได้อยู่ไม่มีปัญหาเลย แม้กระทั่งไมโครอินเวอร์เตอร์อันดับหนึ่งของโลกเลยอะถามว่ามันเป็นปัญหาไหมมันมีวิธีบริหารจัดการครับ เพราะมันเป็นปัญหาที่ทุกคนรู้อยู่แล้ว เลยเป็นความเข้าใจผิดว่ามันเหมาะกับเมืองหนาวเท่านั้น ยิ่งเมืองร้อนยิ่งดีครับ ใช้สบายเลย โวลต์แต่ละโวลต์แผงแต่ละแผงเป็นอิสระต่อกัน เราสามารถมอนิเตอร์ได้ เพราะฉะนั้นความเข้าใจผิด maintenance ยากละไฟสูงโวลต์สูง แต่ไปได้มันไฟบ้านธรรมดาครับ ความอันตรายเท่ากัน เรื่องแพงแพงจริง เรื่องความร้อนเขามีวิธีบริหารจัดการ ถ้ายังกังวลอยู่นะครับ ประกัน 12 ปีครับ ถ้าติดกับเราเราเปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยครับ เพราะฉะนั้นสบายใจได้ ก็จบกันไปเท่านี้ครับสำหรับความเข้าใจผิดแล้วพบกันได้ใหม่กับโซล่า5 นาทีกับ Comsys_Solar ครับ ติดต่อเราได้ในทุกช่องทางครับ พบกันโอกาสต่อไปขอบคุณครับ